แม้ใครๆจะบ่นฉันก็ยังคงภูมิใจ เกิดมาทั้งที่มีบ้านเกิดคือประเทศไทยแผ่นดินที่อุดมร่มเย็น
สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะมาพาถัก โบสีธงชาติไทยนะคะ เป็นแบบนี้ มิวจะใช้เป็นไหมซัมเมอร์นะคะ สหศิลป์ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนะคะ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะคะ เป็นโบขนาดเล็กประมาณ สิบ ซีเอ็ม นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ก็จะเป็นเบอร์สามค่ะ สามทับศูนย์ แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็จะมีเข็มเย็บนะคะ เราจะถักนะคะ ชิ้นงานทั้งหมดสามชิ้นก็คือชิ้นที่เป็นโบ เป็นสายคาด แล้วก็เป็นหางนะคะ แบบนี้ เราจะเริ่มจากตัวชิ้นโบก่อน ถักโซ่นะคะ ไปทั้งหมด หกสิบสี่ โซ่ค่ะ หกสิบสี่ โซ่แล้วก็ ถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอย้อนลงมาหลักที่ห้าค่ะ โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งหลัก หลักถัดไปนะคะ ถัก F แบบนี้เราก็จะได้เป็นช่องนะคะ เราจะทำอย่างนี้ไปทั้งหมด สามสิบ ช่องค่ะ ต่อไปเปลี่ยนเป็นไหมสีขาวค่ะ โซ่สี่ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้ถัก F ลงตรงช่อง โซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก F ทำเหมือนแถวที่หนึ่งนะคะ ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินเราจะใช้สองแถวนะคะ ทำเหมือนกันเลย โซ่สี่ค่ะ แล้วก็ถัก F ให้เป็นตารางเป็นช่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็จะสลับเป็นขาวและก็แดงนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแถวนะคะ ไว้มาเจอกันตอนเสร็จนะคะ แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้ว เราจะได้ประมาณนี้ นี่คือตัวชิ้นโบนะคะ จากนั้นเราจะถักติดกัน เชื่อมติดกันทั้งสองชิ้น ทั้งสองข้าง ก็คือให้ถัก X นะคะ ลงในช่อง แบบนี้ ช่องละ สอง เอ็กซ์ ค่ะ พอเสร็จแล้วก็ตัดไหมเก็บไหมให้เรียบร้อยได้เลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวชิ้นโบส่วนตัวหาง เราก็ถักเหมือนกันค่ะ แต่เรานะคะจะเปลี่ยนเป็นโซ่หนึ่งร้อยสี่โซ่นะคะ ความยาวจะยาวกว่าตัวโบ ระยะแถวทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบ ช่องใช่ไหมคะ ขึ้นโซ่หนึ่งร้อยสี่โซ่นะคะ ไว้เสร็จแล้วมาเจอกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชิ้นที่สองที่เป็นหางนะคะ หางโบ หน้าตาก็ประมาณนี้ เราไม่ต้องเย็บติดนะคะ เราปล่อยชายไว้ ต่อไปเราจะเริ่มทำสายคาดค่ะ สายคาดเราจะใช้สีขาวนะคะ เราจะถักโซ่ไปทั้งหมดหกหลักค่ะ ย้อนลงมาถัก X หลักที่สาม แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พลิกงาน ถัก X เราจะทำไปทั้งหมด สิบห้า แถวค่ะ แล้วก็พอเสร็จแล้วตัดไหม เหลือปลายไหมไว้เย็บด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำทั้งสามชิ้นนะคะไป รีดค่ะ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มประกอบและ เอาชิ้นตัวโบนะคะ มาทับกับตัวหางแบบนี้ ให้ประมาณกึ่งกลางนะคะ จากนั้นก็เอาตัวสายคาด นี่นะคะ เย็บ เราเย็บไปก่อน แล้วค่อยเดี๋ยวจัดตกแต่งทีหลังได้ค่ะ เย็บเชื่อมกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำกิ๊บนะคะมาใส่แบบนี้ เพื่อที่จะเย็บ ล็อกนะคะ ล็อกให้น้องไม่ไม่ขยับ แล้วก็เย็บธรรมดาเลยค่ะ เย็บกลับไปกลับมาแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาตัวกิ๊บมาเย็บติดกับน้องโบนะคะ แบบนี้ เราก็จะเย็บตรงรูตรงนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย เพื่อจะไม่ให้น้องขยับนะคะ เย็บธรรมดา เสร็จแล้วเราก็มัด แล้วก็เก็บปลายไหมได้เลยค่ะ